เราจะใช้กันเบอร์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็เบอร์ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะคะ volume เบอร์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ต่างกันยังไงกับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ทำไมใช้ได้สองเบอร์ แล้วเราจะเลือกใช้แบบไหนยังไงนะคะ ก็จะขยายให้นะคะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะคะ ถ้าต่อแล้วเราจะได้งานที่ดูคมดูชัดนะคะ จะจับช่อนะคะ เราต้องจำกัดเนาะ เพราะถ้าเราไม่จำกัดเนี่ย ปมกาวมันจะใหญ่นะคะ ถ้าเราใช้เบอร์ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะคะ จับช่อได้สองถึง เจ็ดปีนะคะ ได้งาน ที่คม ชัด ถ้าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ
เฟิร์นแนะนำขนตา Natty Lash นะคะ มีหลายขนาด ทั้งเอาไปต่อเส้นต่อเส้นและจะจับช่อก็ได้นะคะ ช่อหกช่อบานได้หมดเลย volume wispy wet look ได้หมดเลยนะคะตาสนใจจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ